คนที่ชอบบ่นว่าไม่มีเวลาให้ตัวเอง หรือครอบครัว หรือทำในสิ่งที่อยากจะทำมันไม่สำเร็จสัก ทีเชื่อมี ห้า วิธีในการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะต้องเริ่มจากการเคารพและรักษาเวลาที่กำหนดไว้ ข้อสอง จัดตารางเวลาให้กับสิ่งที่ต้องการทำในทุกๆวัน ข้อสาม เรียงลำดับตามความสำคัญก่อนหลังให้กับตัวเองได้ลงมือทำในทุกวัน ข้อสี่ แบ่งเวลางาน เวลาส่วนตัวตามความเหมาะสมของเราเลยค่ะ ข้อห้า จัดเวลาเพื่อการพักผ่อนให้ตัวเองในทุกวันนะคะ และอย่าปล่อยให้เวลาสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Teacher Panny และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย